ภาพบรรยากาศการบันทึกภาพรวมทั่วทั้งพระอาราม พระภิกษุสามเณรมากถึง 563 รูป สำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร เป็นสำนักเรียนที่มีการเรียนการสอนภาษาบาลีเป็นหลัก มีพระภิกษุสามเณรอยู่จำพรรษา เพื่อศึกษาเล่าเรียนภาษาบาลี ทั้งในส่วนนักธรรมด้วยมากถึง 500 กว่ารูป รวมทั้งต่างอารามด้วย กับภาพบรรยากาศวันนี้นำท่านผู้ชมมาชมการบันทึกภาพรวมโดยการจัดระเบียบเรียบร้อยดังภาพที่ท่านเห็น มีการแปรแถวตามพัดเปรียญธรรมตั้งแต่ชั้นประโยค 1 2 บาลีไวยากรณ์ชั้นประโยคปท3จนถึงชั้นเปรียญธรรม 9 ประโยคตามลำดับดังที่ภาพที่เห็น การจัดระบบการบันทึกภาพในลักษณะนี้เพื่อจะนำไปเป็นประวัติวัดสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามประจำปี 2566 เหมือนดังเช่นทุกปีที่ผ่านมา สำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามแห่งนี้เป็นที่ทราบกันว่าเป็นสำนักเรียนที่มีผู้สอบภาษาบาลีมากที่สุดในประเทศไทย เป็นสำนักเรียนดีเด่น ย้อนไปเมื่อปี 2540 พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดพระภูมิกวี อดีตเจ้าวาดรูปที่ 12 อดีตเจ้าสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามแห่งนี้ มีการพัฒนาวัดวาอารามและสร้างศาสนทายาทขึ้นตามลำดับทุกๆปีจนมาถึงยุคปี 2555 พระธรรมราชานุวัตรเจ้าวาดเจ้าสำนักเรียนรูปปัจจุบัน ได้สืบสารงานปณิธานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมกวีอดีตเจ้าวาดที่มีพระภิกษุสามเณรสอบได้มากขึ้นตามลำดับ เมื่อย้อนดูสถิติผลการสอบภาษาบาลีสนามหลวงสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามแห่งนี้ เป็นสำนักเรียนดีเด่นมากกว่า 10 ปี เมื่อปี 2554 มีพระภิกษุสามเณรสอบได้ 102 รูป ปี 2555 สอบได้ 106 รูป ปี 2566 มีผู้สอบได้ 124 รูป ปี 2557 สอบได้ 158 รูป ปี 2558 สอบได้ 171 รูป ปี 2559 สอบได้ 179 ปี 2560 สอบได้ 208 รูป ปี 2561 สอบได้ 206 รูป ปี 2562 สอบได้ 236 รูป ปี 2553 สอบได้ 256 รูป ปี 2564 สอบได้ 237 รูป ปี 2565 สอบได้ 263 รูป และปี 2566 ปัจจุบันสอบได้ 286 รูป ในยุคของพระเมธีวราภรณ์ ปัจจุบันเป็นพระธรรมราชานุวัตร เจ้าอาวาสเจ้าสำนักเรียน วัดโมลีโลกยาราม ได้สืบสานปณิธานต่อจากพระพรหมกวีวรวิทย์คังคปัญโญ ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ได้จัดการเรียนการสอนอย่างเข้มข้น เข้มแข็งจริงจัง และมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์สำคัญ ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นในยุคก่อน กล่าวคือ มีพระภิกษุสามเณรเข้ามาจำพรรษา เพื่อศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม ทั้งแผนกธรรม ทั้งแผนกบาลีมากกว่า 500 รูป ประการหนึ่ง มีพระภิกษุสามเณรสอบพระปริยัติธรรมแผนกบาลีได้มากกว่า 286 รูป ประการหนึ่ง มีพระภิกษุสามเณรสอบภาษาบาลีได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ระดับความสูงไม่
ประการหนึ่ง มีพระภิกษุสามเณรสอบเปรียญธรรม 9 ประโยคได้
มองมาข้างหน้าครับ มองมาข้างหน้าดูที่ช่างภาพด้านหลังนะครับ
มากเป็นประวัติศาสตร์ในปีเดียว คือ 15 รูป ก็คือปี 2565 ที่ผ่านมา
หน้าตาเหมือนคนจะสอบผ่านนะฮะ สอบผ่านแน่นอน
ประการหนึ่ง
นั่งเก้าอี้มาถ้าไม่มีก็หมดแล้ว
นับเป็นยุคทองแห่งการพัฒนาศึกษาพระปริยัติธรรมอีกยุคหนึ่งของสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม
พระคุณเจ้านั่งเก้าอี้ครับ นะอยากประหยัดบอกให้แม่ชีตรงกลางนะแม่ชีปัดหน้าเรา
พระเดชพระคุณพระธรรมราชานุวัตรพร้อมทั้งคณาจารย์ผู้บริหารสำนักเรียนวัดโมลีโลกยาราม ได้บริหารการศึกษาของสำนักเรียนอย่างเป็นระบบ ทั้งสอนเองและกำกับดูแลการสอนของคณะครูอย่างใกล้ชิด มีการวัดผลอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผู้สอบบาลีได้มากกว่า 200 รูปในแต่ละปี นับว่ามากที่สุดในกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน มีพระภิกษุสามเณรสอบภาษาบาลีได้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ในยุคของพระธรรมราชานุวัตร ยุคนี้มีพระภิกษุสามเณรสอบเปรียญธรรม 9 ประโยคได้มากถึง 61 รูป เป็นพระภิกษุ 46 รูป สามเณรนาคหลวง 12 รูป และแม่ชีอีกหนึ่งท่าน แม้กระนั้นท่านก็ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกธรรมและแผนกบาลีอย่างต่อเนื่อง คาดว่าจะมีพระภิกษุสามเณรสอบเปรียญธรรม 9 ประโยคเกิดขึ้นอีกมากมาย เพื่อเป็นศาสนทายาทประกาศพระพุทธศาสนาสืบไป นอกจากนี้ก็ยังจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกธรรมแผนกบาลีแก่พระภิกษุสามเณรที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนในสำนักเรียนแล้วก็ยังมีส่วนภูมิภาค และที่สำคัญก็ยังเปิดโอกาสให้ฆราวาสเข้ามาเรียนภาษาบาลี โดยจัดตั้งมหาบาลีวิชชาลัยขึ้น ภายในวัดเมื่อปี 2555 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้ฆราวาสสามารถอ่านคำภาษาบาลีได้อย่างถูกต้อง และแปลภาษาบาลีเบื้องต้นได้ นอกจากนั้นฆราวาสผู้ต้องการสอบบาลีศึกษาชั้นต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้ามาศึกษาได้เช่นกัน มุ่งหวังให้ฆราวาสได้ศึกษาภาษาบาลีเป็นประเพณี นับเป็นมิติใหม่ของการศึกษาภาษาบาลีสำหรับฆราวาส แม้กาลเวลาจะผ่านพ้นไป การจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมของสำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามแห่งนี้ ก็ยังคงดำเนินต่อไปเพื่อสร้างศาสนทายาท พัฒนาบุคลากรของพระพุทธศาสนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะฉะนั้นจึงนำภาพบรรยากาศเหล่านี้มาให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมรับชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังแห่งการอุปถัมภ์ดูแลพระภิกษุสามเณรนั่นก็คือศรัทธาญาติโยม ครูบาอาจารย์ พ่อแม่อุปัชฌาย์อาจารย์ที่ส่งพระภิกษุสามเณรได้มาศึกษาเล่าเรียนนี้เพื่อเป็นศาสนทายาทในบวรพระพุทธศาสนา ขออนุโมทนา